สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ
อืม
เสก มึงนะไอช่องมึงช่องยัง
เสกิลีครับ
โอ้มาพบกับช่องเสกอีหลีอันนี้เด้นี่
นี่นี่ครับดู
อย่างอย่าง
ดูตัวผมกับตัวนี้
เสกจังหู้ป่ะนี่ฮะช่องช่องไหนครับคุณคุณอยู่ช่องไหนครับ
ไม่มีครับ
โอ้ คุณผมนึกว่าคุณมาจากช่องจอมนะครับ
อันนี้มาจากช่องคลอดครับ
อันนี้ตลกนะครับตลกเล่นนะครับ
อันนี้ผมมาจากช่องเจ็ด
เออสอบถามว่าคุณมานี่ เพื่ออะไรครับ
มาดูไก่ครับ
มาดูไก่
ครับ
ไก่ไหนครับผมไก่อยู่ที่ไหนครับไก่ โอ้ ไก่พ่อไหวไหมครับ หมื่นห้านะครับหมื่นห้านะครับ เอฟ ซี นะครับหมื่นห้าสนใจไก่พ่อไหวนะครับผม ไม่ไม่ใช่ไก่ชนนะครับ
เชื่อ สี่สิบบาทไหม
ไก่ต้มนะครับผม
เออสี่สิบบาทไหมไอ้มี
สี่สิบบาทมีที่ไหนครับผมเอาคุณ คุณมีหรือเปล่า
มีนะ มีนะมีนะเอาเลยไหม
มีนะ
เอาเลยไหม
อันนี้สิทธิ์วัดนะครับ
อืม
สิทธิ์วัดนะครับผม ไม่ใช่หลับสนิทสิทธิ์หามลงนะครับสิทธิ์วัดนะครับผม คุณมีอะไรครับผมนะผมต้องจกจกดูก่อนนะครับ
มีแต่โทรศัพท์ครับ
ฮะ
มีแต่โทร
คุณมีแต่โทรศัพท์ ว้า
อืม
รุ่นไหนทำมันใหญ่จังเลยครับนี่
รุ่น
รุ่นไหนครับผม
ซูซูกิครับ
รุ่นซูซูกิ
โตโยต้าครับ
อ๋อ
อันนี้
เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับผม
คูโบต้าครับ
กำลังกำลังมาฮะรุ่นคูโบต้า ได้ครับผม อันนี้เป็นความน่ารักนะครับเป็นความน่ารักของเสกโลโซนะครับเสกลิมครับผม คุณมานะครับคุณตาใหญ่นะครับผม
เป็ดกับเจ้าเนาะ
อุ้ย อยู่ก่อนครับผม <laughs> แกพูดเล่นนะครับผมแกนิสัยดีมากนะครับ เลี้ยงช้างงานะครับนี่ คนเลี้ยงช้างงาต้องบุคลิกอย่างนี้นะครับ ต้องเข่งขรึมนะครับ
แต่กันรุ่นแรก
เข่งขรึม ขนุนมาจาก เอฟ ซี นะครับ คุณกล้าซื้อไก่ตัวนี้กี่บาทนะครับ
สี่สิบบาทครับ
คุณจังคุณจังโก้ใช่ไหม
นะครับ
คุณจังโก้
เอาเลยครับสี่สิบบาท
จังไร
สี่สิบบาทสี่สิบล้านหรือสี่สิบบาทครับผม
สี่สิบบาทครับ
คุณมีให้สี่สิบบาท
มีครับ
ตกมาดูดู
อืมจะมาดูดู
ให้นับเลยครับนับเลยครับ
โอ้โห
หอย
โอ้โห มีตังสี่สิบแล้วครับผม อันนี้คือนักเรียนนะครับผมนักเรียนจาก สตึกใช่ไหมครับผมคุณเรียนสตึกใช่ไหม
มาเรียนครับ
โอ้บ้านนนยางครับผมโอ้นักเรียนบ้านนนยางนะครับผม
ครับ
เอ่อ น้องเขาเป็นคน นิสัยดีมากรักการเรียนดูครับดูจากกางเกงนะครับผม
อ่า
ดูจากการเก่งนะครับ อันนี้คำขำนะครับผม สัมภาษณ์คุณหน่อยครับผม
นะครับ
คุณได้กินข้าวกินน้ำไหมทำไมคุณผอมแล้วก็ดูซูบๆหรือสูงๆแล้วหรือยังไงครับผม
เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วผมพอดีผมอ้วนเกินไปครับ
ฮะ
ผมอ้วนเกินไปครับ
อ้วนเกินไป
ครับผมลดน้ำหนักครับ
อืมลดน้ำหนัก
ผม ครับผมลดน้ำหนัก
นี่คือลดน้ำหนักนะครับหุ่นอ้วนแล้วก็ลดน้ำหนักคุณออกกำลังกายใช่ไหม
อดข้าว
อดข้าวอ้าวนึกว่าออกกำลังกายอดข้าวนะครับ
พูดเล่นครับ ก็ออกกำลังกายนั่นแหละครับ
โอ้ดีใจมากนะครับที่คุณมาเยี่ยมช่องพายทองเพชรเรานะครับ
ก็พร้อมเพราะว่าอดนอนครับ
แขกรับเชิญ ฮะ
อดนอนครับอดนอนครับ
อุบนอน
อดนอน
เจ้าเวียนเวียน นาวร้องด้วยไต บอกได้นะครับถ้าคุณต้องการไก่ลักษณะไหนก็บอกผมได้นะครับผมยินดีขายให้ตัวละ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจไก่พ่อไว้บอกได้นะครับตัวละ หมื่นห้าพัน นะครับผมเป็นธุรกิจนะครับผมเลี้ยงช้างด้วยเลี้ยงไก่ไปด้วยนะครับคู่กันนะครับ
ถ้าตัวละหมื่นห้าผมไปซื้อไก่อื่นด้วยครับ
ตัดออก ตัดออกเลขศูนย์ข้างหลังออกให้หมด
แม่ลำไยเราก็คำขับนะครับวันนี้โอ้แม่ลำไยเราครับผม วันนี้จะไปเป็นนักกีฬานะครับ แล้วคุณกินข้าวที่ไหนครับผมถามหน่อยครับเวลากินข้าว
กินข้าวที่บ้าน
ที่บ้านฮะ เอานายมึงสัมภาษณ์เดี๋ยวไปส่งเขาก่อนเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ก่อนนะครับว่าจะไปสัมภาษณ์คุณตาใหญ่ก่อนนะครับ
เฮ้ยทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์
เออพอไปแล้วเราส่งเอง
คุณใหญ่ก่อนนะครับผม
เราตามไปส่งเอง
ครับผม นี่ครับผม ช่องเสกอิลีนะครับ
ส่งตรงไหน
แล้วก็จังโก้เม็กซิโกนะครับ
ครับจะกลับ
น้องจังโก้เราน่ารักมากเลยครับ
นี่ข้าวเลยครับ
นี่ก็คือ
เอาแว่นนะบ่แว่นอ่ะ แว่น
อ๋อ แหวนมีแล้วครับผม ครับผม ขอบคุณนะครับ นี่ครับคุณเลี้ยงช้างงาต้องบุคลิกอย่างนี้ครับผมแกชื่อคุณตาใหญ่ครับใหญ่จริงๆนะครับ น้องต้าจะไปส่งนะครับพอดีไปผูกช้างเสร็จก็จะไปส่งนะครับ
ตรงไหน สนาม
เอารถมากลับไปเลยในรถมารับ
หนูทองเพชรเราก็กินสับปะรดนะครับผม
ขันยังเยอะ ขันยัง
อร่อยอร่อยมากนะครับอร่อยไหมลูก อร่อยไหม ทองเพชรโอ้โหอร่อยนะครับผม
เอ้ยลอง
ครับนี่ สวนไก่เอาเอาเปิดซุ้มออกก่อน ครับผมเปิดซุ้มออกเอาเอาเอออย่างนั้นแหละงั้นแหละครับผมโอ้โห
เปิดซุ้มครับ เปิดซุ้ม
เปิดซุมเปิดซุม
เปิดซุ้ม
อ๋อเปิดสมอ
ครับผม
เปิดซุมเปิดซุม
เป็นไงครับผม โอ้แก้หนาวใช่ไหมครับ ครับผมนี่ครับผมนู่นพ่อพันธุ์ครับผม
โอ้ไทยล่ำใหญ่
ครับผม โตโตแล้วโตแล้วก็จะขอให้คุณลุงนะครับเข้าโรงเรียนช่วยฝึกนะครับ ครับผม โอ้งายาวมากสวยมากช้างเชือกนี้ครับผมไปดูเดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ
รอเลย
สุดหล่อเรานะครับผม ชื่อพายอะไรครับ
พายล่ำใหญ่ครับ
อ๋อพายล่ำใหญ่นะครับผม ล่ำจริงๆหรือเปล่าครับล่ำใหญ่นี่
โอ้ล่ำครับ
นี่ครับมาดูพายล่ำใหญ่นะครับ จะมาถามอายุกี่ปีนะครับนี่ อายุกี่ปีแล้วครับ พายล่ำใหญ่เราเนี่ย
อ๋อก็จะเข้าเก้าปีแล้วครับแปดปีปลายๆโอ้แปดปีปลายๆครับเกือบเก้าปีแล้วครับ
ครับผม โอ้เก้าปีนะครับ
ครับเก้าปีครับ
จะเข้าเก้าปีนะครับผมโอ้สวยมากเลยครับพายล่ำใหญ่เราครับผม เนื้อหนังดีมากดำปึ๊ด มีเสน่ห์ครับช้างเชือกนี้ครับผม ครับผมดูงาก็สวยนะครับผมดูงาขาวจั๊วะเลยครับผม ครับผมโอ้โหงานี่ยาวมากเลยครับผม ดูครับผมดูเนื้อตัวโอ้ สวยมากครับช้างเชือกนี้ครับผม ชื่อพายล่ำใหญ่นะครับผม ดูครับ เจ้าของก็นิสัยดีด้วยครับ อัธยาศัยดี เดินออกกำลังกายทุกวัน
ทุกวันนะครับ
ทุกวันนะครับผมเดินออกกำลังกายทุกวันนี่คือพายล่ำใหญ่ครับผม สวยมากช้างเชือกนี้ครับ
แค่หนาวแค่หนาวครับ
ครับผม ดำปึ๊ดเลยครับตัวใหญ่และอ้วนด้วยครับผม ทองเพชรเราจะมีงาเหมือน พี่ล่ำใหญ่หรือเปล่านะครับผม น้องทองเพชรเรานะครับงายังไม่ออกเลย
รอชมรอชมครับบางทีออกมาใหญ่เลยครับไทย
อ๋อรอชม พายทองเพชรเรานะครับบางทีก็ออกมาใหญ่เลยนะครับผม
มาเลยครับ
เอากินเลยครับตามสบายเลยครับผม อร่อยมากนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ พายล่ำใหญ่ที่ให้เราชมนะครับ
บนสูงอ่ะบนสูง
เอาบนสูงหน่อย
บนสูง
นี
สูง บายครับ
่ โอ้บายบายตอนกลับก็อันนี้อัธยาศัยดีด้วยครับผม
ครับ
ไปนะครับผมพายลำใหญ่ไปแล้ว เอา ก็มาดูแม่ทับทิมเรานะครับผม นี่ แม่ทับทิม กินสับปะรดนะครับผมกำลังพักผ่อนนะครับ นี่คือลักษณะช้างอารมณ์ดีนะครับจะกินก็จะ หูปุ๊บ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 นะครับเอาไปแล้วครับ อ๋อน้องจังโก้กับช่องเสรีนะครับผมก็จะเตรียมตัวกลับนะขับรถดีๆนะ ยกยกล้อหลังได้ไหม
ไม่ได้ครับ ยกได้ครับ
ครับผมนี่คือครับผมบุคลิก
เอาอย่าง ใครอะ
มะพร้าวอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปรอของฝากก่อนนะเอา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 
ผมขอไก่ได้ไหมครับ
โอ้ ขอ เฉยๆไม่ได้นะครับผม
เหี้ย
อารมณ์ดีทั้งคู่นะครับเอ้ยสองคนนี้ใครเป็นพี่ลืมถามนะครับ
นี่ครับเป็นมี่ครับ
ใครครับ
ครับ
อ๋อคุณเสกคุณเป็นพี่ใช่ไหม
ผมเป็นน้องครับ
เอาแล้วใครเป็นพี่ยังครับ
ฝากคุณยายเจ๊ก
นี่คือมะพร้าวนะครับผม
คุณแม่คุณยายพลอยแก้วส่งมาให้
เอาถุงใส่ให้หน่อยได้ไหมหรือจะถือไปถือไปก็ได้หรอก ประหยัดประหยัดโลกร้อนนะครับ
โลกเย็นอยู่ครับ
สบายสบายครับวันนี้ครับผม ครับผม ก็ขอขอบคุณน้องเสกแล้วก็น้องจังโก้นะครับที่มาเยี่ยมบ้านพ่อไหวนะครับผม อ้าวบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับผม ทองเพชรเราครับผม บึกแล้วบึกแล้วเอาจับมือหน่อย จับมือหน่อยลูก จับมือ จับมือหน่อยลูก แหม นี่ครับผมทองเพชรเรานะครับ เป็นช้างที่ สวยน่ารักมากครับผมทองเพชรอยากสัมผัสทองเพชร มาเลยครับผม ถ้าเข้าโรงเรียนเนี่ยโอ้ คงจะรู้เอ่อ รู้ภาษานะครับคนนี้นะครับผม เอานอนลงลูกนอนลงหน่อยได้ท่าเดียวครับผมท่าหากินคือท่านอนลงนะครับเอานอนลงลูกนอนลง ทองเพชรเอ้ยนอนลงก่อนเร็ว นอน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 มานี่มานี่ มานี่เร็ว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 เออเรียกมานี่ก็มาแล้วครับ เอานอนลงนอนลงนอนลงทองเพชรนอนลง นอนลงก่อนนอนลงอ่านอนลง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  นอนลงนอนลงนี่ทองเพชรเราก็นอนนะครับผม น่ารักมากเลยครับผมอันนี้ อันนี้ไม่ได้ฝึกนะครับค่อยๆฝึกนะครับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามช่องพลายทองเพชรครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ช่องพลายทองเพชรนะครับผม สวัสดีครับ